แล้วเหรอคะ
ไม่งั้นไม่ไม่งั้นพี่ถามเลยรูปนี้มันเก็บสต็อกไว้นานไหมในแฟ้มภาพ
แสดง
ไม่นานค่ะ มันเพิ่งถ่ายวันที่แปดที่ผ่านมาค่ะ ก็คือไปเอ่องานแต่งงานของเพื่อนคุณบิวซึ่งเบลก็รู้จักด้วยอย่างเงี้ยแหละค่ะ แล้วเขาก็มีเหมือนถ่าย photo booth แล้วก็ก็เลยมีโอกาสได้เอามาลงค่ะ อืม
ตอนนั้นมาที่ถ่ายมันมีนัดแนะกันไหมว่าจะเก็บไว้ลงวันพิเศษคือวัน
ไม่มีค่ะ ก็ถ่ายกันเหมือนถ่ายเก็บเอาไว้เล่นๆขำๆเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะ ความจริงวันนั้นก็เบลก็ยุ่งมากเหมือนก็ได้เจอกันแบบแป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยเองที่จริงค่ะอืม
วันวันวาเลนไทน์
ใช่ค่ะ
มีมีของขวัญวาเลนไทน์ไหมคะปีนี้
ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเลยค่ะ อืม มีได้ทานข้าวเย็นแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จากที่ตอนแรกก็จะไม่ได้เจอเลยเพราะว่ายุ่งมากทั้งคู่ค่ะ
อืมแต่ย้อนกลับไปในรูปแบบคนมองว่าคุณวินยิ้มแบบ
คืออย่างที่บอกว่ามันเป็นการเหมือนถ่ายรูปเล่นกัน ก็เลยไม่ได้มีการแอคการเกรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เบลก็มองว่าเออแบบเหมือนรูปนี้ก็น่ารักดีเนาะ แล้วก็ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะโอโอกาสนี้ก็ก็ดูเหมาะดีอย่างเงี้ยค่ะ
หรือว่าแบบเขาน่ารักอยู่แล้วมันก็รู้สึกว่าดูกลมกล่อมไปหมด
อ๋อเหรอคะ <laughs> ก็เป็นเหมือนแบบเหมือนบรรยากาศ happy happy ละค่ะ ก็ไปร่วมงานแต่งเพื่อนสนิทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไอ้ก็คือนัดกันว่าต้องลงรูปนี้ไหมหรือว่ามันจังหวะ
คือไม่ได้ไม่ได้เชิงแบบ ก็ไม่ได้นัดไม่ได้คุยอะไรขนาดนั้นค่ะ แต่ว่าก็แค่แบบเอ้ยเออแบบ ลงรูปนี้ดีไหมนะวัน วาเลนไทน์อะไรประมาณนั้นค่ะ
เขินมะเขินมะ
อืม
วาเลนไทน์ปีเนี้ย
เขิน ก็ไม่นะ ก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นค่ะ
แต่ตอนนี้เราเขินอยู่นะ
<laughs> ก็โดนซักขนาดนี้
เออ
แต่ว่าแฟนๆเขาก็แบบเม้นแตกแตนนะพี่เบ
อ๋อค่ะ
น่ารักเหมาะสม
เขาเออ
อืม
เราคิดเราคิดเราคิดถึงตามนั้นนะน่ารักเหมาะสม
<laughs> ก็อย่างที่บอกว่าเราก็มองว่าภาพเนี้ยน่ารักดี
เออแล้วเหมาะสม
อย่างนี้ค่ะ
เหมาะสม
เหมาะสมที่จะลง
อ่
ค่ะ
เออ แต่เขาก็เลยบอกว่าไม่ต้องตัดต่อแล้ว
า
ก็ตัวเขาลงได้เลย
<laughs> คือก็แบบเหมือนมีคนเรียกร้องเยอะก็เห็นแหละเห็นแหละเห็นแล้วกรุบกริบกรุบกริบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ
เวลาที่คนแบบขอให้แบบไปไหน
อืม
เรียกร้องเออ
เออเรียกร้องให้แบบมีภาพคู่ไปไหนคู่กันอะไรอย่างเงี้ยเออพออ่านแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ไม่ได้เหมือนมีโอกาสได้ตามอ่านแบบทั้งหมดขนาดนั้นค่ะ แต่ว่าก็เหมือนก็ขอบคุณทุกคนแหละค่ะที่เหมือนเชียร์แล้วก็เหมือนรอชม ค่ะความจริงความจริงถ้ามีเวลาว่างก็ได้ไปไหนมาไหนด้วยกันบ้างค่ะ
แสดงว่าเรา
เพียงแต่ว่าไม่ได้ลงในสื่อในอะไร
อืม
รูปในสต็อกก็ยังมีอยู่ใช่ไหมคะ
เท่าไหร่
ในแต่ภาพ
รูปในแฟ้มภาพมันมีอยู่อีก
ก็มีถ่ายเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
ถ้าอย่างสมมติเออคนมาถามมาเนี่ยแต่คนไปเม้นของเขาอะว่าอยากเห็นรูปคู่อยากเห็นรูปคู่เขา
อ๋อค่ะ
ปฏิกิริยาเขาเป็นยังไง
หมายถึงว่าก่อนหน้านี้เหรอคะ
ใช่ก่อนที่จะลงรูปคู่วันวาเลนไทน์
ก็ไม่ได้คุยกันแหละแบบแบบไม่ได้ทราบว่าเออคิดยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าเวลาไปไหนมาไหนด้วยกันก็มีภาพปาปารัสซี่ออกมาทีเหมือนกันนะคะ
คืออย่างที่บอกไงแบบไปไหนมาไหนก็ไปกันปกติเนี่ยแหละค่ะ
พอเห็นว่าแบบเอ้ยมีภาพของเรา มีคนแอบถ่ายเราอะไร อะไรอย่างเงี้ยเขามีแบบอึดอัดหรือแบบอะไรไหม
เคอะเขินไหม
เขาชินหรือยัง
ไม่ค่ะเพราะว่าเหมือนเราก็รู้อยู่แล้วแหละถ้าออกไปข้างนอกถ้าคนเห็นก็คนก็อาจจะแบบเหมือน snap snap อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีคิดจะปลอมตัวไหมหรือว่ามันหรือว่าออร่ามัน
ใส่หมวกใส่แว่น
ออร่าระดับเราสองคนไม่น่าจะปลอมแล้วคนก็
คือมันก็จะมีในวันที่เรารู้สึกไม่มั่นใจอะอย่างนี้ละกันว่าโหแบบฉันไปออกกำลังกายมาไปอะไรมาก็ก็ใส่หมวกใส่อะไรมันก็ปกติค่ะไม่ได้คิดจะปลอมตัวเพื่อไม่ให้คนจำได้เพียงแต่ว่าแบบเออฉันแบบไม่ได้มั่นใจวันนั้น
แต่เบลรู้สึกไงเราเดินมาร้อยเมตรก็รู้แล้วเนี่ยคือเบลล่ากับไฮโซวินรู้สึกไงบ้าง
เอาค่ะ เออก็ไม่อะไรค่ะ ชินแล้วค่ะอืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือที่เขาโพสต์ story และใช้สถานะว่าแฟน
เรื่องฝุ่นพี่เบล
อ๋อค่ะ
ฝุ่น
เป็นห่วงแฟนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะคือ
เขาหมายถึงเราไหมอ่ะ
อะไรนะคะ
เขาหมายถึงเราใช่ไหม
คือเราโพสต์อันนั้นเขา
ใช
เออ่ ก็เราโพสต์อะไรแล้วเขาก็เขียนไง
เออแล้วเขาก็รี story เราเออบอกว่าเป็นห่วงแฟน
เป็นห่วงแฟน
อือหือ
เขาหมายถึงเบลใช่ไหม
ไม่ก็คือนั่นแหละเบลอะคือลงไว้เพราะว่าเบลรู้สึกว่าเบลเริ่มใช้ชีวิตยากแล้วใช่ไหมเบลทำงาน outdoor เยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนไม่ค่อยได้เห็นความเคลื่อนไหวหรือหน่วยงานหรืออะไรใดๆก็ก็เหมือนลงเพื่อถามอะไรอย่างเงี้ยละค่ะแล้วก็อยากจะให้เหมือนคนที่ได้เห็นมาร่วมกันแบบตระหนักหรือว่าร่วมกันช่วยกันเท่าที่จะทำได้
อ่า
อ่าอันนั้นมันคือเป็น keyword ของเรื่องเรื่องนี้ค่ะซึ่งคุณบิวก็เอาไป
อ่า
repost
เออแต่คนแบบว่า
ค่ะ
เอ่อข้อความที่เขาโพสต์คนไม่ค่อยโฟกัสโฟกัสแค่คำคำนั้น
เป็นห่วงแฟนจัง
อย่างน้อยก็โดนแชร์
อ้าว
ละกัน
อย่างนั้นก็เป็นกระบอกเสียงหนึ่ง
เออเออ
ใช่ใช่ค่ะแต่หลังจากนั้นก็มีนะคะมีเหมือนคนที่กำลังเหมือนทำเรื่องนี้อยู่เป็นภาคเขาเรียกว่าแบบภาคประชาชนอะไรอย่างเงี้ยก็ติดต่อมาว่าเออแบบขอบคุณมากแล้วก็ถ้ามีโครงการอะไรที่สามารถทำร่วมกันได้ก็อยากให้ทำร่วมกันซึ่งตัวเบลว่าสนใจเพราะเบลอยากให้น้องมันแบบเออมีอะไรที่เกิดขึ้นบ้างเพราะรู้สึกว่ายิ่งปีนี้ยิ่งยิ่งหนักขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย
เสียง อันนี้ก่อนจะไปถึงกลุ่มกลับมาเรื่องแฟนกับแป๊บนึงเรารู้สึกไงคำนั้นที่เขาพิมพ์แบบ
status นี้ใช้แล้วใช่
อืม
เหมือนเป็นการเปิดตัวเออว่าเป็นแฟน
ไหมคะเป็นแบบ เออเป็นตัวเป็นแฟนแล้ว
คือมันไม่ได้ว่าแบบเปิดตัวหรือไม่เปิดตัวอะไรแต่ว่ามันเป็นเหมือนคำปกติที่ เหมือนเขาก็เรียกกันอย่างนี้ค่ะเพียงแต่ว่าไม่ได้พูดออกมาค่ะ
เออแล้วเราเรียกไหมอ่ะ เออแล้วเราเรียกไหมอ่ะเขาเรียกแล้วเราเรียกไหมอ่ะ
เรียกกันเองเงียบๆกริบ
ก็คือไม่ติด
ก็ไม่ได้ติดก็พูดอยู่แล้วว่าไม่ได้ติด
เออแล้วตอนเบลเห็นเบลรู้สึกไงตอนเขารี
ค่ะ
story อันนั้นของเราเรื่องฝุ่น
ไม่คือเราอะไม่ได้โฟกัสแบบที่ทุกคนโฟกัสเราแค่คิดว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวคนก็คงแชร์ออกไปเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อย่างฝุ่นมันมีผลกระทบยังไงบ้างครับพี่เบล
ค่ะ
อืมโห
ขากับการใช้ชีวิต
สุดยอดเลยค่ะเพราะว่าเบลอะทำงาน outdoor เยอะแล้วมันเป็นอะไรที่เหมือนเบลเบลสังเกตนะคะถ้าเบลได้ไปแบบปริมณฑลหรืออะไรอย่างเงี้ยเบลจะได้กลิ่นเผาทุกวันทุกครั้งอย่างเงี้ยแต่เบลก็เชื่อว่ามันก็มีแบบหลายๆองค์ประกอบมารวมกันเพียงแต่ว่าคือถ้าเออส่วนไหนที่เราคือเหมือนจะช่วยกันได้หรือลดได้หรือว่าทำให้มันดีขึ้นหรือมีมาตรการอะไรแบบร่วมกันเบลก็คิดว่าน่าจะดีสำหรับส่วนรวมด้วย
เลย
แล้ว
ค่ะ
อะไรใน part ของเบลเองเบลดูแลตัวเองไง
ได้ ได้รับผลกระทบไหมอ่ะ
เพราะว่าด้วยความที่เราต้องเจอ
ก็ใช้อุปกรณ์ป้องกันแบบทุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่จะทำได้มีแบบเหมือนดื่มน้ำสมุนไพรกินวิตามินรวมถึงแบบใช้อะไรเท่าที่จะใช้ได้เพื่อมันเป็นการแบบเหมือนป้องกันแต่ว่าเบลก็มองว่ามันเป็นการป้องกันที่ปลายเหตุถ้าแบบเราสามารถแก้อะไรได้ที่ต้นเหตุหรือว่าร่วมกันอ่ะก็น่าจะดีค่ะ
หลายเออหลายคนก็บอกว่าเออขอบคุณพี่เบลที่ออกมา call out เพราะว่าเราเป็นเหมือนแบบตัวแทนคนมีชื่อเสียง
อ๋อค่ะ
อย่างมันดังกว่าคนปกติ
อ๋อค่ะคือก็อยากจะบอกว่าก็เป็นเหมือนเอ่อคนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบเหมือนกันล่ะค่ะใช่ค่ะ ก็ถ้าถ้าถ้าในอนาคตถ้ามีโครงการหรืออะไรก็ใช่ก็อยากจะก็อยากจะทำแล้วก็อยากจะเป็นเหมือนส่วนหนึ่งที่จะช่วยรณรงค์เกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะก็อาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากแบบพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยค่ะ